กิจกรรมเส้นทางสีแดงต้านรัฐประหาร เช้าวันพฤหัสที่ น่าจะเป็น 26 พฤษภาคม เวลาประมาณ 7.00 น.พวกเราเตรียมตัวที่จะออกเดินทางจากที่พัก ซึ่งเมื่อคืนเราได้พัก ค้างคืนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ซึ่งชื่อว่า สปั่นงารีสอร์ทนะฮะตาม ที่ผม โพสต์ กล้องไปให้เห็นนะฮะและนี่ก็เป็น บรรยากาศโดยรอบรีสอร์ทนะครับ อยู่ ประมาณ 300 เมตรนะฮะห่างจากตลาด ภูเรือนะฮะซึ่งที่นี่เนี่ยก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีศักยภาพทีเดียว นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ นะฮะเจ้าของสถานที่ที่ได้เอื้อเฟื้อ ที่พักให้กับพวกเรานะฮะเมื่อคืนนะครับผม สวัสดีครับ ขอโบกมือให้กล้องนิดหนึ่งฮะผมจะนำไปลง YouTube ครับผม ครับผมขอบพระคุณมากนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราเมื่อคืน ครับผมวันนี้คงต้องขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ